เร็จหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปในฟาร์มกันนะคะเดี๋ยวมันจะมีเก็บค่าตั๋วนะเดี๋ยวเราไปกันเลย ที่ล้างเท้าไหเลี่ยงเบียงๆหน่อยเดเบียงซ้ายหน่อยมันจะมีอ่างล้างเท้าอ่ะกปเนะอยากให้บริการอยู่บริเวณอนด้านหน้าะสามารถที่จะจรถที่ลานจอดรถตรงข่าวจะเป็นการขับรถขอทานึไปจอดที่นลโอ๊ยมาแล้วมาแล้วบินมาแล้วบมาแล้วไม่้องกลัวไม่ต้องกลัว มึงก็รับฝนมิ้งก็รับไม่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 ฝนหมดแล้วเนี่ยยังไม่ให้ตัวอื่นเลยนะเนี่ยไม่ฝึกก็ให้ทีละใบก็พอแล้วเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ยเอาแกต้องไปซื้อใหม่กันนะเอาไม่กี่กามากี่บาทไม่กี่กามากี่บาทน้องที่นี่ดีกว่าถึงที่เนาะถ้าไปที่ไหน ดูดิดูดิกลัวเขากระโดดอ่ะไม่กระโดดไม่กระโดดราดเลยกันนีนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่ขอับาโผ เป็นไงบ้างกลัวไม่เคยเจอแบบนี้นะหมดแล้วหมดแล้วมันไม่มาแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกลัวกลัว <c oughs> ไปไปดูข้างใน หิวโหยเดินมาหาของกินตะกี้น้องเหยียบเท้าด้วยน้องกลัวไม่ได้กินเหยียบเท้าเรามาถึงที่นี่นะคะตอนตอนนี้ก็น่าจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะแดดแดดใช้ได้เลย น้องจะตามทุกคนที่ถือข้าวไงบ้างความรู้สึกก็คือเขาหิวข้าวมากแกะหิวข้าวมากดูเวลาเขามีได้ย่านเขาจะวิ่งเข้าใส่เลยอะใช่แสดงว่าเขาไม่ค่อยแบบเหมือนคนอาจจะมาไม่ค่อยเยอะช่วงนี้นะเราไปยินอยู่นั่งนั่งล้มมไหมมันไม่มีแค่มันมีวัวด้วยนะไม่เพราะว่าเคยไปแบบว่าแถวแถว,ถว,ถวตามที่ใน ในเมืองกรุงเนาะเขาเหมือนเขาอิ่มมาคนให้เขาเยอะใช่นั่นก็จะเป็นอยนะ่างเงี้ยเป็นอย่างเงีเ้ยมันจะวิ่งเข้ามาใส่เลยดูดิแต่ว่าค่าอันนี้ก็ร้อยหนึ่งเมื่อกี้กามมาตั้งสี่สิบบาทสามการ้อยอาตะกี้พี่ซื้อมาร้อยนึงเลยใช่เอาตะก,กี้กามาสี่สิบบาทก็จะให้ไปใ,ให้รัวได้ไงไม่เป็นไรถือว่าช่วยซื้อข้าวให้เราเนาะฝนตกเป็ตัวนี้ดูดิมปนตัวหนึ่งอ่ะมันไม่มีแรงอ่ะ เอาให้มันได้ไหมหรือามันนอนอืมเดิน,นดีดีเนี่ยตัวนี้มันยังนอนอยู่เนี่ย <c oughs> Do จีวอนอ t ะเ n าะ You come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much that takes. ถ้าใครมีเวลาก็แวะมานะคะนี่เพิ่งรู้จริงๆนะขอยอมรับเลยว่าเพิ่งรู้ว่าค่าเข้ามันหนึ่งร้อยบาท<ะ>คือความคิดสมัยเด็กหรือว่าสมัยโตมาแล้วเราไม่เคยเข้าเราคิดว่าค่าเข้ามันต้องแพงมากๆนะคะหนึ่งร้อยบาทเที่ยวได้ทั่วทั้งไร่นะคะอาจจะเสียค่ากิจกรรมอย่างอื่นเช่นซื้อหญ้าให้น้องแพะน้องแกะตะก,กี้นี้นะคะแล้วก็อาจจะเสียค่ากิจกรรมเดีย๋ยวเราจะไปรีดนมวัว เสียนิดหน่อยนะคะเสียเพิ่มแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากจะทำกิจกรรมอยากจะเข้ามาดูวิวนะก็เข้ามาเสีย100บาทขับรถเข้าไปได้เลยแต่ว่าเด็ก50าสบาทนะเออเด็ก50าบาทแล้วแถมก็ไม่เสียค่ารถเนาะเพราะมีบางที่นะคะเขาก็จะคิดค่ารถเนาะแบบว่าคิดค่ารถด้วยคิดค่าคนด้วยนะคะสูตรให้เต็มกรอ2000 years later ฝูงบัวตรงนั้นด้วยค่ะบัวโคโนมนะตรงนู้น่ะเห็นไหมเพื่อนๆพื้อน,อ,น,อ,นอันนี้นะคะรถ ATV อันนี้เขาเรียกว่ารถ ATV รถอะไรอันนี้3ามสสิบนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจจะขับนะคะนี่เลยนอน้บนกามนแต่เราว่าว่ามันขับไม่ได้ไกลเท่าไหร่แล้วก็แดดร้อนนะคะ ลดงานด้วยพี่แต่ไม่รู้ว่าเสียเงินกี่บาทแต่จุดประสงค์เราวันนี้กิจกรรมในนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะไม่ไม่รวมกับที่เราเสียหน้าทางเข้ามา100บาทเนาะแต่ว่าถ้าเราจะมาดูวิวแล้วก็มาเดินชมโดยที่เราไม่ได้แบบจะไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะก็ตำนานหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่จุดจำหน่า,นายปูปองที่นมวัวไปซื้อตัว๋วต่อมีปันกก่นจักรยานด้วยนะคะห้าสิบบาทนะปั่นชมในฟามีปั่นปงด้วยอ๋อยิงเป้ายิงเป้า,ปาอาลองไหมละ่ะ เ็วเราไปหนกันวถ้าเราเข้าร่วมกิจกรรมอะไรเราก็ซื้อบุตรงตรงนี้นะบตรองกับน้อง้วทำไมก่อนแต่ดิบรางเดียใช่ไมนี่เราย่ตัวละ้าสบาททอออนันขีราละหนึ่งบาทนั่งได้3านี่อที เอทีวีสองร้่220แต่อันนี้คือรถคันใหญ่อ๋อ230ใช่ไหมอ๋อเนี่ยเรียกว่ายูทีวีมาดูนี่มาดนี่นี่เราไปตรงนี้กันนี่ตรงนี้ันนเราไปอันนี้ก่อนโอ้โเรา่บรรทุกตู้มัวนะคะเราจะมาลงพ้าวต้นอ่อนข้าวโพดนะคะอาหารของวัวไปดูข้างใน เขาว่าลองพอพี่ตาเขามีเดย์บอกมีวันบอกว่าวันนี้มันนี่ที่หนึ่งมันคือข้าวโพดใช่อ๋อว่ะมันกินข้าวโพดอ่ะก็ใบเปล่ามันกินต้นอ่อนอืมก็ใบเนี่ยตัดมาเงมีนึ่งวางมีนึ่งนี่มันคือเม็ดข้าวโพดจริงๆนะนี่กำลังขึ้นเหมือนเพาะหัวของกอน่าจะประมาณอันนี้เจ็ดวัน เพแสดงว่าเขาใช้แต่น้ำเนาะแบบว่าน้ำเลี้ยงเนี่เลี้ยงในที่ร่มแล้วก็ใช้แต่น้ำ Some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up. Today's gonna be a good day. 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 Wake up. Gonna day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. It's gonna be a good day Yo, Set your affirmations, aspirations I got shit to do, the aftermath of preparation Good food, good mood, blood in circulation One step at a time, yeah, that's how you make it Set a goal, you control, and the steps you take them I try to pick one thought, have some concentration And if I make a mistake, it's called education I try to do this every day, call it replication Wake up Today's gonna be a good day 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 นี่ตัวมัวเสร็จแล้วนะคะแบบว่านี่อยากกั้นแล้วแค่ตรงนี้ตรงห้ามเป็นไงสำหรกที่บีบไปอ่ะคือแบบกลัวคือกลัวเขาเจ็บอ่ะ คือแบบบีบแบบเก่งๆอะ่ะถ้าถ้าเพื่อนดูในคลิปนะจะบีบบบอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยแต่พอหลังๆก็แบบเริ่มผ่อนคึืนก็แบบบีบน้องแบบอย่างงี้อย่างงี้โอ้ยยิงต้องรดเนาะรีดลงใช่ไหมอืมต้องรู่ลงเงี้ย <c oughs> เปิดประสบการณ์ครั้งแรกไป <c oughs> ต่อไปไหนต่อคะาเนี่ยใชเดี๋ยวเรานอนไปดูต ตรงนี้น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะโซนสำหรับพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์เผือกชมแปลงดอกไม้นะคะเขาบอกว่าโซนสัตว์เผือกอันนี้คือตอนเช้าที่เราไปนะคะโซนหนึ่งที่เราไปเมื่อเช้านะคะคุณก็มาเรื่อยๆนะใช่น่าจะเข้ามาทาังวัน แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแบบเยอะจนแบบเบียดเสียดกันนะตรงนี้เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะเป็นโซนสัตว์เถื่อนตะกี้ที่เราบอกไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นโซนร้านอาหารแล้วก็ซีของฝากด้วยนะคะน่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้ว ตรงนี้วัตถีนโซนนะคะเป็นแบบรูปสัตว์แต่เราเข้าไปดูข้างในกันมันมีแบบนี้จริงหรอไม่รู้ต้องลองไปด,ดูดิมันเป็นรูปมันเป็นนี่ไงมันเป็นสรางสรรคะ์เบครับวางข้าก็จะมีเขาจะมีสติกเกอร์ติดให้ด้วยนะนี่ยต,ตามโชคแสะเขาเขียนว่าอะไร สัตว์เลี้ยงเอาตัดน้หลำแล้วนะ What What the fuck โอ้นูเรงงูตัวบัเนอร์เลยนี่งูมันเลอะมากเลยนะ Few moments later. อาหารมาแล้วนะคะชื่อว่าเซตหมูคุโ,โบตะเขาบอกว่าเป็นหมูเป็นหมูชั้นดีเื่อกี้คือเราจะสั่งหมูเฉยๆอะ่ะแต่เขาบอกว่าเขาแนะนำเป็นตัวนี้หมูคุโรบุตะเดี๋ยวเราชิมดูนะว่าอร่อยไหมอันนี้เราสั่งเซตมานะคะก็จะมีน้ำพงหนึ่งแล้วก็มีแฟนไซแล้วก็พร้อมสปาเกตตี้นะคะ ันะึ่งนะเชื่ออะไรนะสป,ปาเกตตี้ซอสปปหมูร้อนสีเลยอ่ะ one hour later มราไม่รีลม่ัเกียรนะครับรีบกับมือ ะะก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่ถือว่าก็ประทับใจเหมือนกันนะคะเพราะว่ายังไม่เคยมาฟาร์มโชคชัยกันเลยนะก็เสียค่าเข้านะคะขอแนะนาเพื่อนๆน,นะคะพี่ๆน,น้องๆใครอยากจะมานะคะที่ฟาร์มโชคชัยนะคะเสียค่าเข้าในฟาร์มนะถ้าใครอยากเข้าในฟาร์มนะคะเสียค่าบัตรคนละ100บาทนะคะถ้าเด็กนะคะเสียคนละ50บบาท นี่เพิ่งรู้เลยนะปกติคือไม่รู้อะไรเลยพอไม่เคยแบบว่าเออคิดว่าแบบมันจะราคานี้นะคะยังไงนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบาย